เอาออกบ่ โอ้ แข้วพ่อเฒ่านะว่า โอ้ย เดี๋ยวก่อน เอาออกว่าซั่น สั่งหมอหลอดผูกบัดนี้ เอาผูกหลอดผูก <laughs> ผูกแล้วก้อนขี้ดินกับแข้วเพิ่นกับเสือกกันอยู่ในอันปงมาจี้เนาะ เฒ่าน่ะก็สานแหอยู่แหละ เอาเตรียมหลับตาว่าซั่น ทางนั้นได้สั่งหลับตาให้เตรียมให้หมอหลอดนี่ปัดก้อนขี้ดินลงให้อันแข้วเพิ่นดึงลง ให้งวากงวากงวากแล้วก็แม่นสิให้แต่ผู้เดียว
เป็นไงสมมุ ฮะ
มากินปีกไก่ไหน
ปาโต
ตัวเผาไฟสิวเนี่ย
อิหยังคือตุ้ยข้างเดียวบาดนี้ แก้มก็ได้บาด
บ่ยิ้มเจ้าได้วานนี่
เบิ่งหาอ้าปากมึงดูหา ตัวใดอะนะ โอ้ ในชุดโพ
ชุดโพ
โกนแฮงอะดินี่ โกนแฮง อ้างแฮงมึงดู
จนแม่นเน่า
โอ้
พัน
คุงซีนแน่นี่
คุงขะดอยว่ะ
หมอเพิ่นว่าแข้วแท้ตัวนี้นะ
ตัวใดแข้วแท้
ตัวมันแมง
เอาก็แข้วแท้
เอาก็แข้วแท้ <laughs> ไม่ใช่ว่าแข้วปลอม โอ้ย จะใส่แข้วปลอมมาซะ โอ้ย สมมุติแพทย์หมอมันแต่งยายังจะให้กินนะสมมุติ
ยาเอ็มพีกับยาหยัง แก้ปวดเด้ ยาหยังวะ เป็นแผงสีขาว เม็ดสีขาว
ส่วนมาให้ลูก แบบนี้แหละ เป็นกะทันหัน เจ็บเป็นไออุ่น ค่ำคืนนี้แฮงยากและลำบากและจะไปกู้ไปยืมไผ
ไปกู้ไปยืมไผแล้วไปจังได๋จังสิฮอดโฮงหมอโฮง
ไห้เบิดคืน เจ็บ
คักแน่นี่เว้าคักแน่ เงินในชีวิตน่ะแม่น่ะฝากมาให้ ฝากมาให้แล้วจะเอาเงินจำนวนนี้เลยไปถอนแข้ว ว่าซั่นซะ แข้วบ่ได้ถอน เอาแบ่งไปซื้อยา แต่เพิ่นว่าให้ซื้อข้าว วันนี้ซื้อข้าวมาบัด
ไปคุยกับแม่อยู่บ่วานนี่
คุย
คุยก็บ่ปานใด
เจ็บเนาะ
ไปหนทางว่าซั่น
ขนาดบ่ได้คุย มีแต่แม่ย่า
นั่นแม่ย่าคุยกับลูกไผ่
แม่ย่าด่าเอาด่าเอา
ล่านี่ได้สะลูกชายเจ้ากับลูกไผ่ผู้ใดได้เงินนะ เอาคือสิถามบัดนี้
หมอน่ะก็ให้อยู่ หมอน้อยน่ะ
ให้จักเทื่อแต่จักแสน
ให้เทื่อหนึ่ง
ให้จักแสนเทื่อหนึ่ง
200,000 ปลาย
ฮะ สูสีกันหั่นแหล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคน พ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทัศนกาลงมาหาทางน้องส้มโอเนาะ กะมาคนเดียวมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย มาคนเดียวเนาะ มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ เป็นจั่งใดอาการเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ทัศนก็ได้ยินแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นหั้นล่ะ เล่าให้ฟังเรื่องน้องส้มโอเนาะ ที่ว่าเพิ่นเจ็บแข้วเนาะ แข้วแมงหรือว่าแนวใดจักอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นจั่งใดอาการเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ถ้าว่าหนักหนาเนาะ ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็แนะนำว่าให้ไปหาหมอประมาณนี้แหละเนาะ ก็ไปถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นได้ไปแล้วบ่ หรือว่ายังเนาะ จั่งใดก็พุ้นละเข้าไปโอบไปลมไปหลิ้นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถามไถ่เพิ่นเนาะ อาการเพิ่น โดย ວ້າໂທ້ເນາະ ท้องฟ้าแจ่มใส สว่างไสว ບໍ່ມີງອນເມກມື້ນີ້ ແດດແຈ້ງເນາະ. ໂອ້ ຫຼອກລາວເຮືອນລາວກໍຍັງງາມຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄປໃສເບິດແລ້ວນີ້ ໜຶ້ງຫຍັງອັນນີ້? ໂອ້ໂຫ ນຶກວ່າໜຶ້ງເຂົ້ານະ ເຂົ້າທ່ຽງບໍ່?
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ໜຶ້ງໝາກບວບ ທີ່ວ່າຊິແກງ ຫຼານໂອ້ ໜຶ້ງເດ້ ວ່າຊັ້ນ. ເລີຍໜຶ້ງ.
ໄປໃສເບິດເດ້?
ໄປຊື້ແພັບ ຊື້ສະໄລ.
ມາເຮັດຫຍັງນະ?
ແພັບນະ.
ມາຊັກເສື້ອຜ້າບໍ່?
ຊັກເສື້ອຜ້າແລ້ວບໍ່ມີແພັບ.
ຄືໄປຢູ່ເມື່ອວານນີ້ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປວັດ.
ເອົ້າ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ໄປ?
ໄປທາງໃດ? ຢູ່ເຮືອນ.
ອ້າວ ເວົ້າແບບອັນບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ອັນນີ້ບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນເລີຍ.
ສະໂບນະ.
ເອີ
ເອີ ເຈັບແຂ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ ຍາຍນີ້ກໍໄດ້
ດຽວກໍໜ້ອຍເອງ ຄືງົງເລີຍເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ອ້າວ ໄປໃສຊະເມື່ອວານນີ້ ຖ້າວ່າໄປພາຫຼານໄປຂ້າງນອກກໍຖືວ່າໄປເດ້.
ເທ່ເດ້ພາໄປ.
ໂອ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປ?
ບໍ່. ຢູ່ເຮືອນ.
ພາໄປຫາໝໍບໍ່?
ແມ່ນ. ໝໍເພິ່ນກໍບໍ່ລົກແລ້ວແນວຄວາມ
ມັນເປັນແນວໃດ?
ມັນອັກເສບແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຖອນ ກິນເຊົາຢາ ກິນເຊົາປວດກ່ອນຈຶ່ງຖອນໄດ້.
ບັດນີ້ຊິຖອນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຟັງເບິ່ງເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າວັນອາທິດ ເສົາອາທິດນີ້ແຫຼະວ່າຊັ້ນ ມັນເຊົາປວດ ຈັ່ງຖອນໄດ້.
ບໍ່ແລ້ວເງືອກຍັງບິງຢູ່.
ແມ່ນ ເໝັນກໍເໝັນແລ້ວ.
ແຂ້ວແມງແທ້ເນາະ ກິນນີ້ກິນຫັ້ນບໍ່ໄດ້ແປງບໍ່?
ມັນມີແຕ່ຈີ້ມຫັ້ນແຫຼະ. ຈີ້ມນີ້ກໍເຈັບເລີຍເນາະ ຈີ້ມ ເຈັບ ຍິ່ງເຈັບຍິ່ງຈີ້ມ.
ບໍ່ໄດ້ແປງຟັນມັນກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກິນຫຍັງມັນກະຄ້າງລົງຫັ້ນ.
ບາງມື້ກໍເບິ່ງ ສັງເກດເບິ່ງເຂົາ ສອງສາມມື້ກໍບໍ່ແປງເທື່ອໜຶ່ງ. ຄັນຫາຍຈັ່ງອັນແປງ ຄັນຫາຍ. ຄືນກໍມານອນເຕັມຢູ່ໃນນອກນີ້ ນ້ອງເຕີຍ ໂອ້ຍ ກູເໝັນເດ້ ຂີ້ຄ້ານເໝັນເດ້ວ່າ.
ເປັນຈັກມື້ແລ້ວເຈັບແຂ້ວ?
ໄດ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວ ຫາບໍ່ໄດ້ແຮງ ຈົນໜາວໄຂ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ຍ່າກໍບໍ່ຈັກທາງເຮັດ.
ບໍ່ຈັກທາງເຮັດເລີຍເນາະ ເຈັບແຂ້ວໄປຫາຢາມາໃຫ້ໃສ່ ມັນກໍບໍ່ຢາກໃສ່ ຕິວ່າຂົມ.
ຢາຫຍັງນະ?
ອັນຢາຮາກໄມ້ເດ້.
ແປະໃສ່ບ່ອນແຂ້ວແມງນະ.
ແມ່ນ ຂູດໆໆ ລົງມາແປະໃສ່. ແປະໃສ່ຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ສອງສາມມື້ ໂອ້ຍ ກ້ຽງຕັບ.
ໂອ້
ບໍ່ມີ.
แต่บัดนี้มันคุงซีนบ่หรือว่าหยัง
คงจีนแล้วบัดนี้หากมันหมดเลย ยังสองข้างไปสิ ทางกลางแล้วโกนมาแล้ว เก็บตอนนั้น
คืออยากเป็นแบบนี้ทุกคนเนาะ
แล้วมันกินทางกลางเนาะ
บ่เด็กน้อยอยากกินทางกลางเด้
น้อยเราบอกว่ากินอะไรอีกแน่
แข้วยังบ่แข็งแรงเด้ แข้วยังอ่อน
ไม่เดียวขนมแล้วจิ้มแขวชูนะตัว ยำได้ชูกินแต่ขนมให้กูปัดไม่เดียวจิ้มมันน่ะ กินอะไรอีกบัดนี้เขาจะบ่กินดอกคุณว่าได้
มันเข้ามาอยู่ในโกนเด้
นั่นแหละ
ถ้ามาปีได้เจ็บปวด
คือมักจะแทะขนมแบบนั้นน่ะ
บัดนี้น่ะพาไปหาหมอแล้วเพิ่นว่าพังเบิ่งจักอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์
มันเช้าวันอาทิตย์
แม่น
ก็ว่าเซาปวดนะเนาะ
โดย
ถอนแม่นบ่แข้วโค้งแม่นบ่
เขียวโค้งมาอยู่
โอ้เดี๋ยวเพิ่นสิถอนอยู่บ่แหละสุมโอน่ะ
โอ้ทอนนะวะ
บ่ยันว่ายันใจบ่กล้าอย่า
เนาะแต่อยู่
เช้าเจ็บแล้วก็อย่าถอนแหละ
แต่อยู่ดงพุ่งเนาะยังเอาออกบ่โอ้แขวเขาเฒ่านะวะโอ้ย
เออ
เดี๋ยวก่อน เอาออกก็สั่นสั่งหมอหลอดโพกบัดนี้เอาโพกรอดโพก ผูกแล้วก้อนขี้ดินกับแขวกับเสือกกันอยู่ในอันปงอยู่มาจี้เนาะ เฒ่าน่ะก็สานแหอยู่แหละ เอาเตรียมรับตาว่าสั่น
อืม
ทางนั้นได้สั่งรับตาให้เตรียมให้หมอหลอดนี่ ปัดก้อนขี้ดินลงให้อัน แขวมันดึงลง
อืม
หายงวากงวากงวากแล้วก่อน
ออกบ่บ่เลย
บ่ออกแล้วหายก่อน
โอ้บ่ออกแล้วมันเจ็บแล้วนะเนาะ
คนแนวบ่ทันได้ดึงซ้ำหั้นนะ
บ่แม่นแขวแม่นแขวร่อนนั่นอันนั้น แขวแมงก็เน่นอยู่หั้นแหละ
ยังทันได้ถิ่มยังลงซ้ำเห็นเสือกกับมือนั่นก้อนขี้ดินแปะอยู่เลยเอาเตรียมรอดสัตว์ รับตาสัตว์สั่งนางโอรับตาให้แล้วบัดนี้ตลอเพิ่นเป็นเพียง
อืม เอาเงินมาแต่ไสสะน่ะ
เงินเหลือวานนี่เด้ เงินแม่เพิ่นฝากมาให้
อืมจักแสนแม่ฝากมาให้
วิทย์เพิ่นฝากไว้200,000บัดนี้เราว่าเพิ่นว่าบักน้อยมันฝากได้เท่าไหร่มันฝากให้อยู่ดอกโดนโผล่มาตัวเองกลัวมึงจะฝากให้อยู่ตัว
เออ
เพิ่นว่าบัดนี้เลย
ฝากให้ไผฝากให้ผัวน่ะ
บ่เพิ่นว่าผัวเพิ่นน่ะฝากอยู่บ่หั่นนะ
โอ้
บักน้อยฝากให้อยู่บ่เพิ่นว่า ว่า มันก็ฝากผัวมึงอยู่ดอกเด้อว่ะเว้าให้เพิ่น
ก็ยังดีเด้เราให้นะ เราก็บ่ได้เงินเดือนเนาะทางก็ไปเฮียน ไปเฮียนและอันน่ะไปเฮียนฝึกเฮ็ดงานเฮ็ดการ เพิ่งจะไป ดีได้ยังให้ได้ให้ลูก เพื่อใช้เพื่อจ่ายแล้วก็ได้ คือเศร้าไว้แท้คือไปพากันไปว่าแท้มาแล้วบัดนี้พวกเสียงจอเจจอเจ
เฮาบ่ไปดอกเพราะว่าถอนเขียว แต่กินยานี่ก็ยังเศร้าเลยเพิ่นว่าเด้
โดยสบายดี
ใช้ว่าแผดสองทงก็ได้ทงเดียว
ทง15มันเบิดแล้วทงหานะ
อืม
ซื้อสองกล่องแน่นอน
ກິນຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄດ້ອີກ ຕ້ອງຄົນລະກ້ອນລະກ້ອນ.
ໂອ້ ໂຕ
ກິນເປືອງເທົ່າໃດລະບາດນີ້ ຜູ້ນັ້ນບໍ່ຈັກໝົດຈັກຍັງໄດ້ ຄືເພິ່ນກິນໄປໂຮງຮຽນຄືກັນ.
ໂດຍ ທັງເອົາກໍກ້ອນໜຶ່ງ.
ເອົ້າ ເບິດໄດ້ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ຄືບໍ່ໄດ້.
ກິນໂລດ.
ເອົາສາມກ້ອນ.
ສາມກ້ອນ ສາມຄົນ.
ກໍສາມຄົນແຫຼະ.
ຄັກແລ້ວນີ້ ພີ່ກໍບໍ່ດັງກວກໆ.
ເອົາກໍກ້ອນໜຶ່ງ ເຈົ້າກ້ອນໜຶ່ງ ຊົ່ວໂມງກໍກ້ອນໜຶ່ງ ເບິດເດ້. ຍ່າກໍກິນນົມ.
ແມ່ນ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ ຍັງມາກິນດີກວ່າໂຊ.
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ແພ້ໃຫ້ເຜືອນກັນນະ ໃຫ້ປັນໃຫ້ສະໝ່ຳສະເໝີນະເນາະ.
ເຮັດວຽກກໍໃຫ້ສະໝ່ຳກັນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຜູ້ດຽວເຮັດ ຂະນ້ອຍວ່າ. ຂະນ້ອຍບອກຄືເພິ່ນນະ ໃຫ້ແຕ່ຜູ້ດຽວເຮັດ ປະຈັນ ຂະນ້ອຍວ່າ ປະກູຕາຍໄດ້ ສັນແຮງໄວ້ໜ້ອຍ ເປັນຂ້ອຍສູ່ເບິ່ງບໍ່ເປັນໄດ້ ແຕ່ນີ້ຍັງເປັນຂ້ອຍຢູ່ແລ້ວ ຂະນ້ອຍວ່ານີ້ແຫຼະ ຮຽນເຮັດ ເຮັດຫຍັງກໍເບິ່ງ ຊ່ອຍກັນ ນີ້ຄືກັນ ລ້າງຖ້ວຍຊ່ອຍກັນ. ແມ່ນຊິໃຫ້ແຕ່ຜູ້ດຽວ.
ເປັນໄດສົມໂອ ຮະ?
ມາກິນປີກໄກ່ນະ.
ປາໂຕ
ໄປເຜົາໄຟຊິວນີ້
ອີຫຍັງຄືຕຸ້ຍຂ້າງດຽວບາດນີ້ ແກ້ມກໍໄດ້ບາດ.
ບໍ່ຍິ້ມເຈົ້າແລ້ວວານນີ້.
ເບິ່ງຫາ ອ້າປາກມຶງດູຫາ ໂຕໃດນະ? ໂອ້ ໃນຊຸດໂພ
ຊຸດໂພ
ໂກນແຮງອະດີນີ້ ອ້າແຮງດູ.
ຈົນແມ່ນ
ໂອ້ ຄຸງຊີ້ນແດ່ນີ້
ຄຸງຊີ້ນ ກາຍຊີ້ນອີກ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ມັນບົງຊື່ໆເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ
ຮອບອັນ ແຕ່ວ່າກາງມັນຄຸງຊີ້ນເດ້.
ແມ່ນ ພັນແຂ້ວມັນລຸມໆກັບແຂ້ວ ຂະນ້ອຍວ່າ.
ໝໍເພິ່ນເວົ້າວ່າແຂ້ວແທ້ໂຕນີ້ນະ.
ໂຕໃດແຂ້ວແທ້?
ໂຕມັນແມງ.
ເອົາກໍແຂ້ວແທ້.
ເອົາກໍແຂ້ວແທ້ ໄຜຊິວ່າແຂ້ວປອມ.
ໂອ້ຍ
ຈະໃສ່ແຂ້ວປອມວ່າຊະ. ໂອ້ຍ ສົມໂອເອີຍ.
ລູກລາວເທິງແຫຼະ.
ເພາະວ່າມັນຍັງບົງອ້ອມແບບເປັນຫຼັກຮົ້ວຊື່ນະ ແຕ່ວ່າກາງມັນກິນມາແລ້ວ. ອັນນີ້ແຂ້ວບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍອັນນີ້.
ຄືປວກກັດ.
ຄືປວກກັດ. ແພດໝໍເພິ່ນແຕ່ງຢາຫຍັງຊິໃຫ້ກິນນະ ສົມໂອ?
ຢາແອນຕີກັບຢາຫຍັງ ແກ້ປວດເດ້.
ແກ້ປວດ.
ຢາຫຍັງວະ ເປັນແຜງສີຂຽວ ເມັດສີຂາວນະ.
ວັນນີ້ເຫຼືອເງິນຈັກແສນບາດນີ້?
ເງິນແສນດຽວເດ້ ໄປແລ້ວເດ້ ນີ້ໄປ
ນັ້ນ ໄດ້ໃຊ້ນຳແມ່ເນາະ ໃຄກວ່າລາວບໍ່ໄປທຳງານເດ້ນະ ບໍ່ສົມໂອ?
ດັງປຶງຢູ່ບໍ່ໂອ? ດັງປຶງຢູ່ບໍ່? <laughs> ແລ້ວກໍໂອ້ປຶງ
ຍັງບໍ່ປຶງ ດີໃຈເດ້ ແມ່ໃຫ້ ບໍ່ມີແມ່ຍື່ນ ໃຜຊິຍື່ນມາໃຫ້ອີກບາດນີ້. ແລ້ວກໍໄປເຮັດງານເຮັດການ ຍັງພໍໄດ້ແບ່ງສ່ວນມາໃຫ້ລູກ ແບບນີ້ແຫຼະ ເປັນກະທັນຫັນ ເຈັບເປັນໄອອຸ່ນ ຄ່ຳຄືນເດ້ ແຮ່ງຍາກແລະລຳບາກແລ້ວ ຈະໄປກູ້ໄປຢືມໃຜ
ໄປກູ້ໄປຢືມໃຜ ແລ້ວໄປຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິຮອດໂຮງໝໍ
ໄຫ້ເບິດຄືນ ເຈັບແມ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ ເຈັບທໍລະມານແທ້ໆໄດ໋ ແຂ້ວນີ້
ຂີ້ມູກແລ້ວ ຄືຄືນ.
ອາ ອາ
ບັດນີ້ບັງເອີນນັ້ນວ່າພໍ່ເທ່ມາບໍ່? ບ່າວເທ່ມາບໍ່?
ໂດຍ.
ຕື່ນມາແລ້ວບ່າວເທ່ມາ.
ໂດຍ.
ເລີຍມາພໍ້ເຈົ້າພໍດີ.
ໂດຍ.
ເລີຍພາໄປຫາໝໍບາດນີ້.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍຊິຖອນຢູ່ບໍ່?
ຖອນ.
ຖອນ.
ໂດຍ.
ເມື່ອໃດໝໍນັດໄປຖອນ?
ເສົາວັນທິດ.
ເສົາວັນທິດ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ພັກການບໍ່?
ບໍ່.
ຄລີນິກ
ຄລີນິກເນາະ ຕະຫຼອດແນ່ ຄືວ່າໄດ້ຄລີນິກ.
ເງິນນະ ອັນນັ້ນ ແມ່ຂະນ້ອຍເອົາໄປຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ຂະນ້ອຍກ່ອນ ເງິນລົກແຂ້ວນະ.
ຊື້ຈັກໂລແລ້ວເຂົ້ານະ?
ຟັງຄັກແນ່ນີ້ ເວົ້າຄັກແນ່ ເງິນນະ ຊີວິດນະ ແມ່ນະຝາກມາໃຫ້ ຝາກມາໃຫ້ ແລ້ວຈະເອົາເງິນຈຳນວນນີ້ເລີຍໄປຖອນແຂ້ວ ວ່າຊັ້ນຊະ. ແຂ້ວບໍ່ໄດ້ຖອນ ແບ່ງໄປຊື້ຢາ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ເຂົ້າ ບັດນີ້ຊື້ເຂົ້າມາບາດ.
ເຂົ້າເບິດແລ້ວບໍ່ແມ່ນວນເອົາໃຫ້ນະ?
ຍັງມອງໄດ້ດອກ 10 ໂລ.
ໂອ້ ຖືວ່າກິນໄປແລ້ວເບິດ 10-20 ໂລແລ້ວ.
ໂດຍ. ຂອງມື້ໜຶ່ງມັນແບບວ່າສາມຖ້ວຍເດ້ ສາມຖ້ວຍກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ດອກ ສາມຖ້ວຍນະ ເບິດມື້ ທັງໝາທັງຄົນ.
ດຽວໄປຊື້ເຂົ້າມາໄດ້ຈັກໂລບາດນີ້?
ປາຍໂລ.
10 ປາຍໂລ.
ໂດຍ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕະຕ້ອງນະ.
ທັງເບິດນະແມ່ໃຫ້ 300,000 ບໍ່?
300,000 ແຕ່ວິດເພິ່ນວ່າຊິໃຫ້ 200,000.
ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ? ມື້ນີ້ພະຫັດ ມື້ວັນສຸກ ເຖິງມື້ວັນເສົາໂລດບໍ່? ໄປນະ.
ໄປວັນເສົາຫຼືຊິໄປວັນທິດ?
ໃຜຊິພາໄປ? ເອົາ ແມ່ນວນຊິຖາມ.
ພໍ່ເທ່.
ພໍ່ເທ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພໍ່ເທ່ພາໄປ ພໍ່ເທ່ມີງົບແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ກໍບໍ່ຮູ້.
ເອົາໃຫ້ມັນຮູ້ແລ້ວເນາະ.
ຍາມແມ່ເນາະ ໄດ້ເງິນພຸ້ນແຫຼະ ກິນຢາໄປສາກ່ອນ.
ໃຜວ່າ?
ເຮົານີ້ລະ.
ເຮົານີ້ແຫຼະ.
ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືແບບບ່າວເທ່ລາວພົວພັນກັບແມ່ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ສົມມຸດວ່າໄປຖອນແຂ້ວແລ້ວໃຫ້ແມ່ເຈົ້າໂອນມາໃຫ້ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄິດວ່າມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ທາງລາວຊະດອກ.
ວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ໂຕນີ້.
ບັດນີ້ແມ່ເຈົ້າຊິມີຢູ່ບໍ່ບາດນີ້?
ຈ້າງກໍຍັງບໍ່ມີໝົດ.
ລາວວ່າເບິດແລ້ວໃດ ລາວວ່າມີຖົງເງິນ 300,000 ໂອນມາໃຫ້ເຈົ້າຫະ ຄ້າງຖົງຄ້າງໄຖອັນນັ້ນຍັງເຫຼືອ 200,000 ລາວວ່າ.
ແມ່ເພິ່ນຊິມີຕະຫຼອດ ບໍ່ມີຫຍັງແນວເປັນອັນນັ້ນເຂົາເນາະ ເປັນລູກຈ້າງ.
ເອີ ລາວກໍບໍ່ຢາກອັນເອົາດຸເອົາລັນໄດ໋ ລາວວ່າເກງໃຈເພິ່ນ ເພິ່ນກໍດີກັບເຮົາ ດີຈົນວ່າບອກບໍ່ຖືກໄດ້ ສ່ຳພໍ່ສ່ຳແມ່ ລາວກໍວ່າຢູ່ເມື່ອວານນີ້ ຊິເອົາດຸເອົາດັນ ແລ້ວກໍເກງໃຈເພິ່ນ ລາວວ່າ ມາໃຫ້ລູກ 300,000.
ລູກກໍຈ່າຍ 200,000.
ບັດນີ້ໄປຖອນໃນເບິດເທົ່າໃດບັດນີ້ເພິ່ນເວົ້ານະ?
ແຂ້ວໜຶ່ງເຫຼັ້ມໜຶ່ງເທົ່າໃດວະ?
ເຫຼັ້ມໜຶ່ງນະ 250,000 ເພິ່ນນະຊິຖອນເບິດສອງເຫຼັ້ມ.
ໃຊ້ສອງເຫຼັ້ມທາງໃດ? ໂອ້ ສ່ວນທາງນີ້ກໍເປັນອີກ.
ເອີ.
ຄລີນິກຢູ່ໃສນະ? ໄກດີນະ.
ຫຼັກ 8.
ບໍ່ແມ່ນພາກອັນພຸ້ນບໍ່ ລົງໄປວົງວຽນອັນນ່າ ກວາງມັງພຸ້ນບໍ່ລະ? ໄປທາງພຸ້ນບໍ່?
ໄດໂນເສົານະ ວົງວຽນນັ້ນເດ້.
ບໍ່ຈື່ບໍ່ນີ້?
ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ແລະ ຂີ່ລົງມາອີກ ມັນຊິມີຫ້ອມເຂົ້າໄປ.
ຕະຫຼາດຫຼັກ 8.
ຂີ່ຫ້ອມໄປຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ນີ້ບໍ່? ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ແມ່ນວນ.
ຫ້ອມມາທາງນີ້.
ໂອ້ ລົງໄປກາຍໄຫຼນ້ອຍເສົາລົງໄປນີ້.
ໂດຍ.
ມີບໍ່ສະຄລີນິກແຖວນັ້ນກະ?
ມີ.
ເຫຼັ້ມໜຶ່ງລະ 250,000.
ໂດຍ.
ສອງເຫຼັ້ມກະ 500,000.
ໂດຍ.
ເອົາເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ເທລາວມີເງິນກະໃຫ້ລາວພາໄປ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງນັ້ນເພິ່ນມາກ່ອນເດ້ ແບບວ່າມີເທື່ອວ່ານີ້ຫັ້ນເນາະ ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ກະ ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່ານີ້ນັ້ນດອກ ໃຫ້ລາວພາໄປຫັ້ນນະ. ກໍຖືເມື່ອມື້ວັນເສົາເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈັບແລ້ວກິນເກືອກ ກິນເກືອກແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບັດນີ້ນະເດີ ອັນມີຍາຍລາວບອກແນະນຳມາວ່າ ຖ້າວ່າເວລາເຈັບນະ ໃຫ້ເຈົ້າອົມເກືອເດີ.
ນ້ອຍກໍບອກຢູ່.
ຮູ້ຢູ່ບໍ່?
ເປັນໄດອົມເກືອ?
ອົມເກືອນະ ມັນຊິໄຄແດ່ລາວວ່າ.
ບໍ່ແມ່ນອົມແລ້ວຊິຖິ້ມໂລດ ອັນນີ້ອົມ
ອົມຈົນວ່ານ້ຳລາຍເຫີຍອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ.
ເຕັມຢູ່ໃນປາກ. ນ້ຳລາຍຫຍັງນະ.
ໂອ້ ທໍລະມານເດີ ແຂ້ວແມງ.
ແຂ້ວອີກຕ້ອງອົມ.
ຢ່າກິນເດີບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ແມ່ນວນບອກຢູ່ ຢ່າກິນຫຼາຍຂະໜົມຫາວ່າ ແຂ້ວແມງ.
ຈິ້ມມັນນະ ໄມ້ຈິ້ມມັນ ຂະໜົມອົມ.
ບາດນີ້ມັນຫ້ຽນເຂົ້າ ຫ້ຽນເຂົ້າ ເອົາໄມ້ເອົາຫຍັງເຄ່ຍແລ້ວ ມັນບີກມັນຫຍັງອອກ ບັດຄົງຊີ້ນບາດນີ້ເນາະ. ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເຈັບບາດນີ້.
ມາບໍ່ໄດ້ກະໂດດໃສ່ແວ່ນ ປາດໂທ້ ໂອ້ ວ່າຂະນ້ອຍວ່າ ຄືມັນເປັນຜູ້ງາມ ແຕ່ວ່າມາບໍ່ໄດ້ກະໂດດໃສ່ແວ່ນວ່າ.
ຈິ້ມນັ້ນແຫຼະ ມັນຂັດເດ້ ມັນເຈັບເດ້.
ໄປແຍງເພດເພິ່ນຈະດອກ ແຕ່ໄປຈິ້ມແຍງແຂ້ວ.
ມັນກິນລົງໄປແລ້ວມັນຄາ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກແບບແໜ້ນໆ ເຈັບໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາເຄ່ຍໆແດ່ເບົາໆ.
ວານນີ້ບໍ່ຢາກກິນເຂົ້າໝົດມື້ພຸ້ນແລ້ວ ວານ.
ເຮັດໃຫ້ໄດ້ກິນຊະ ເຂົ້າຕົ້ມ.
ກິນໝີ່. ກໍກິນໝີ່ ຜູ້ນີ້ກິນໝີ່ ກັບຜູ້ນີ້ກໍກິນໝີ່.
ໄປເບິດສອງບໍ່ ເມື່ອວານນີ້? ໄປຄົນດຽວ. ໂອ້
ທອດອອດກັບແມ່ຍ່າໄປສອນ
ໄປສອນ.
ໄປຫາກິນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ທີແລກແມ່ນວນເວົ້າຢູ່ ເຈັບເປັນໄອອຸ່ນນະ ມັນຍາກ ເຮົາບໍ່ມີເງິນນະ.
ໂດຍ.
ນີ້ຍັງວ່າສ່ຳນີ້ ໜັກກວ່ານີ້ບັດ ໂອ້ຍ ເອົາຊະເດ. ຄືອັນນ່າ ເຫັນທາງນ້ອງອັນນ່າ ນ້ອງມາຍເນາະ ເພິ່ນເຈັບໄສ້ຕິ່ງປີກາຍນີ້ບັດເອື້ອຍ ບັດນີ້ປີນີ້ບັດນ້ອງ. ອູ້ ອັນຕະລາຍໄສ້ຕິ່ງນີ້ກະ ຈັກມັນເກີດນຳຫຍັງ.
ເກີດນຳໃນໝາກພິກ ໃນໝາກເຂືອ.
ວ່າດອກ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ເປັນຕາກິນເດ້ຊັ້ນນະ.
ເຂືອແກ່ແຮງຄັກ.
ຄ້າງບໍ່? ມັນຄ້າງ ມັນຕິດເນາະ.
ແລ້ວກໍໃນໝາກສີດາ ໃນໝາກສີດານີ້ ໃນແຂງກໍໝໍ.
ໂອ້ ມັນຊິຕິດລຳໄສ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາກິນຂັບຖ່າຍອອກມາ ມັນບັດບໍ່ອອກບໍ່ເບິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ.
ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍບອກ ຜູ້ເຖົ້າກໍບອກວ່າແນວໝາກສີດານີ້ແຮງ
ບໍ່ໄດ້ສູ່ກິນເດ້ຫາ.
ອັນນີ້ຄືກັນ ບໍ່ເຄີຍ
ບໍ່ສູ່ກິນ.
ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍນີ້ດອກມັກກິນ.
ແຕ່ສະລານະ ສະລາອ່ອນໆຂອງໄທນັ້ນແມ່ນຢູ່.
ແມ່ນ.
ເຮົາຫຍ້ຳມັນອ່ອນນະໄດ້ນະ ແຂງນະບໍ່ກ້າກິນ.
ບໍ່ກ້າກິນ.
ກິນຢາຕົງເວລາເດີ ສົມໂອເດີ.
ໂດຍ.
ແຂ້ວເຈົ້າຫະ ວະເລີຍຕິດຽວນີ້ຫະ.
ເອີ ໄຄແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ເຈັບໄດ້ປວດຫຍັງເລີຍລະຫວາ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຈັກວ່າຊິຊື້ມາກິນແຕ່ດົນ ບໍ່ວ່າຊະໄດ້.
<laughs> ທຳມະດາເດ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າເຊົ້າກັນນະບໍ່ນີ້?
ກິນແລ້ວ.
ກິນຫຍັງ ຕົ້ມໝີ່ບໍ່ເຊົ້ານີ້?
ຕົ້ມໝີ່ຕົ້ມໄຂ່.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດບໍ່ ຂອງກິນຂອງຢູ່?
ຍັງຢູ່. ຍັງຢູ່ໄຂ່ແຫຼະ ມີ
ຄືວ່າແລ້ວ ຊິກິນແຕ່ແນວດຽວເນາະ ກໍຫາແນວອື່ນເມືອນຳຫັ້ນແຫຼະ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ກິນແຕ່ແນວເກົ່າເຮົາກໍບໍ່ຢາກ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ໄດ້ຄຸຍກັບແມ່ຢູ່ບໍ່ວານນີ້?
ໄດ້ຄຸຍ.
ຄຸຍກໍບໍ່ປານໃດ.
ເຈັບເນາະ.
ໄປສຸດຫົນທາງວ່າຊັ້ນ.
ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ຄຸຍ ມີແຕ່ແມ່ຍ່າ.
ນັ້ນ ແມ່ຍ່າຄຸຍກັບລູກໃພ້.
ແມ່ຍ່າດ່າເອົາ ດ່າເອົາ.
ຫຼານນີ້ໄດ໋ ລາວເອົາເງິນໃຫ້ເປັນຫຼາລະຢູ່.
ກູບໍ່ໄດ້ວ່າກະດອຍວ່າ ເອົາໃຫ້ຫຼານກໍຈະ ໃຫ້ຫຼານກໍ ໃຫ້ລູກເຮົາກໍຊ່ຳເຈົ້າໄດ້ແລ້ວ ວ່າຈະຕອບຢູ່ ກູໄດ້ບໍ່ ຊ່ວຍດອກ.
ກໍແມ່ນຄວາມລາວຫັ້ນແຫຼະ ໄປເວົ້າໄປນຳແມ່ຍ່າກໍໄດ້.
ແມ່ຍ່າເວົ້າອີກ.
ຢາກເວົ້ານະ
ໃຫ້ອັນລູກຫຼານນຳເຮືອນຫຼັງດຽວ ໃຫ້ຫຼານກໍຊ່ຳໃຫ້ຍ່າຫັ້ນແຫຼະ ແບ່ງໃຊ້ນຳເຂົາຫັ້ນແຫຼະ.
ຈະໄປຫາບີບມັນ.
ໄປເວົ້າແບບນີ້ບັດໜ້າລາວບໍ່ໂອນມາໃຫ້ເດ້ເນາະ ສົມໂອ.
ໂດຍ.
ຄຽດແມ່ຍ່າເວົ້າເດ້ ໃຄດອກ ລາວບໍ່ຄຽດດອກແມ່ນ້ອງສົມໂອນະ ລາວຮູ້ນິໄສຍ່າຢູ່. ລາວວ່າບໍ່ໄດ້ເຄີຍຄຽດແມ່ຍ່າລາວວ່າ.
ໂດຍ.
ຮູ້ນິໄສລາວ ລາວວ່າ.
ເຄີຍຄຽດເດ້ ສວບກັບ ສວບກັບຢູ່ຍາມໃດກໍໄດ້.
ເຄີຍຄຽດບໍ່?
ຍາມໃດກໍຕະລຸມຕະລຸມຕະລຸມ.
ຍ່າກິນຕົວນະ.
ເປັນຈັ່ງໃດສະ ລູກຊາຍເຈົ້າກັບລູກໃພ້ ຜູ້ໃດໄດ້ເງິນນະ? ເອົາ ຂ້ອຍຊິຖາມບາດນີ້.
ໝໍນັ້ນກໍໃຫ້ຢູ່ ໝໍນ້ອຍນະ.
ໃຫ້ຈັກເທື່ອ ຈັກແສນ?
ໃຫ້ເທື່ອໜຶ່ງ.
ໃຫ້ຈັກແສນເທື່ອໜຶ່ງ?
200,000 ປາຍ.
ຮະ ສູສີກັນຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ລອຍວ່າ ໃຫ້ລາວກໍມຶງອີກເອງວ່າ.
ຮະ ເຫັນເວົ້າຄູ່ຂຶ້ນອີກ ໂອ້ຍເນາະ ສົມໂອ.
ເອີ ອາຈານນັ້ນຊິໃຫ້ 300,000 ແລ້ວ.
ໂຢ ລາວກໍໃຫ້ດື່ນຜົວແລ້ວເນາະ ກໍລູກໃພ້ໄດ້ດີກວ່າເນາະ.
ກໍດີກວ່າມຶງອີກໄດ້ວ່າ ຂະໜາດວ່ານີ້ແຫຼະ.
ລູກໃພ້ວ່າຈະຕີວ່າຄົນອື່ນເນາະ ເຂົາຍັງໃຫ້ເດ້ ຊະວ່າ ຊັ້ນແຫຼະ ແພງກັນເບິດຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດແນວໃດ
ມຶງຊິມາອ້າງວ່າມຶງໃຫ້ລູກ ມຶງໃຫ້ລູກ ມຶງຜ່ານມາແລ້ວ
ເຖິງແມ້ພໍ່ແມ່ເຂົາບໍ່ຢູ່ກໍເຮັດແນວໃດ ເຮົາກໍເປັນຫຼັກໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ.
ຜ່ານມາເດ້ ມຶງບໍ່ເຄີຍໄດ້ບໍ່ນຳກູ ຂະໜາດວ່າ ຄືວ່າເຂົາກໍມີເງິນຜູ້ຮ້ອຍ 200 ຜູ້ຮ້ອຍ 200 ແຕ່ວ່າທັງກິນທັງຢາກ ທັງຂອງກິນຂອງຢາກ หันเผาเฮือนเขาเจ้าแล้วมีเงินเดือนได้แต่กี้ เฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนเขาเจ้าก็ได้เงิน
เขามาเอาอีกบ่เนาะตอนนี้
อันใด
เขามาเอาอีกบ่ตอนนี้บ่เอาเจ้านะ
เออ มันห่างจากเขาเจ้าเลยแถวนะ
ว่าสมมุติว่าอันไปพัวพันเพิ่นเพิ่นก็สิเอาอยู่บ่ส่ำนี้เด้
ต้องว่านะ เขานั่งผัว
เอาเนาะคะแนนมันแข็งแรงเนาะ
แม่น
อย่าว่าขยันเพิ่นบ่กล้าใช้เนาะ
นั่งแล้วก็ แล้วเฮาลุกแล้วมาคัดอยู่นี่ตะกี้คัดอยู่นี่ ระหว่างโคกกิโลมันอยู่นี่แล้วบัดนี้ คันเฮาเหยียดเพื่อเฮาสิลุกตีงได้นี่โหแข็งอัน
แข็งเลยแม่นบ่
แข็ง ค่อยๆเหยียดเอาหรอกเหยียดเอาแล้วค่อยค่อยเข่า
ชิ้นหมูก็เบิดแล้วบ่ชิ้นหมู
นั่งอยู่
ยังอยู่ชิ้นแห้งหั้นใด
โดย
โอ้ยังหลายอีหลี
ก็บ่ได้ ของ
กินน่ะมื้อจักตอนพากันกินน่ะ
ทุกคนก็คานี่ก็ต้องเทื่อก็ตอนหนึงก็บ่พอแล้ว
ครึ่งหนึ่งต่อครึ่งหนึ่งบ่
แม่น มันแต่ว่าบ่อิ่ม บ่อิ่มมันชุกินหลายๆโลดจนว่าเพิ่นจะบ่ฝากหยังมาให้กินว่าชุกินหลายก็น้อยว่านี่แหละ
มื้อละตอนสองตอน
แม่น
เดี๋ยวบ่อิ่มก็บ่ยาแล้วคือว่าแน่บ่
เป็นไข่กับผลไม้ ไข่อันไข่มีเด้
โหบได้เติบเด้สมโอก็ได้ เออเนาะ เอาเบิ่งแม่นวลไปเอาอันนั้นมาให้ก่อน
กินเบิ่งเฮีย
ฮะซื้อชิ้นหมูมาให้2 โล
ครับแล้วก็เขาน้อยก็ว่าขนมไข่ได้แหนมเบิ่ง
ป้าเนาะ
ถือเขียวเพิ่นได้วะ
ขนมไข่นี่เด้เอลซีเอากล่องหนึงมาผ่ากินแล้วก็ดีแขวแมง
มื้อนั้นแล้ว
เออ
เอาห่อห่อหกห่อแพงเหม็นกินอยู่เฮือนเจ้าของแน่ อย่าหาปลาไหลเขาหน่อยว่า หายแล้ว
เบิ่งเดี๋ยวก็สิเอาเงินให้เด้อคนละแสนเด้ออันนี้เป็นเงินของแม่เย็นเด้อ
โดย
แม่เย็นฮู้จักอยู่บ่คุ้นชื่อเพิ่นอยู่บ่
คุณ
คุณ
เออ
เข้ามาอยู่ตูบคุณ
อ่ะอัน100,000สมโอนะ
ใจ
มียาบ่มีเด้อแม่ยาเด้อมีแตลานเด้อ
ก็บ่ม่วนเด้อเนาะ
อ่ะม่วนนี่ได้นี่เด้น้ำมือหั่นเด้แม่ยาก็ได้มีอยู่เนาะสมโอ เออเอาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เย็นเด้อล่ะเด้อ
โดยก็ขอขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณนำแม่เย็นหลายๆเด้อที่สุดซอยลูกสลานก็ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแม่เย็นซอยลูกสลานมาสำใดก็ขออะไรกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุคือแม่นวลคือกันถือว่าเป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน ก็ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อสาธุ
ขอขอบคุณขอบใจหลายบุญขอบบุญสู้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เย็นที่ช่วยลูกช่วยหลานสำใดสุดซอยลูกซอยหลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อคือแม่นวลคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อสาธุ
โดยเนาะทางแม่เพิ่นกะนั่นแหละ ພໍໄດ້ໃຫ້ເຈົ້າໃຊ້ເດີ ທາງແມ່ເຢັນເພິ່ນວ່າໃຫ້ນ້ອງສົ້ມໂອນ້ອງດອກແດ່ຄົນລະແສນ ວ່າໄດ້ກໍຊື້ຊີ້ນໝູມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຂະໜົມມາຕ້ອນມາຝາກຫັ້ນແຫຼະ ມາຖາມເບິ່ງອາການນ້ອງສົ້ມໂອ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເມື່ອໄດ້ຍິນຂ່າວກໍມາດ່ວນເລີຍ ທາງສາວນວນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນນຳເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ແມ່ນວນຄືກັນ ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດີ.
ໂດຍເນາະ ກໍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ ເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານຕໍ່ໄປເນາະ ສົ້ມໂອ.
ໂດຍ.
ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງແຫຼະ ແມ່ເຖົ້າລົ້ມເປັນນີ້ເປັນຫັ້ນມາແຮງເຫີແລ້ວ ລູກຫຼານເນາະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້
ເຮັດກິນເຮັດຢູ່ໃຫ້ອີກບັດ.
ມີຍາລຸກກໍຂັດເຂົ່າ.
ບໍ່ ຊຸມື້ນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ເລີ່ມເປັນໄດ້ໂລກຊະລາເນາະ.
ເປັນເດືອນແລ້ວເດ້ແມ່ຍ່າເປັນ.
ຫາ ເຮັດໄດ້ບາດ.
ກິນຢູ່ນີ້ ຍ່າງໄປຕະຫຼາດກໍບໍ່ໄດ້ ອົດເຈັບແລ້ວມັນບີບ
ເຈັບຈຸກເຂົ້າ.
ໂອ້ ເຈັບກະໂຫຼກກົ້ນເຮົານີ້. ມັນໂຍດມັນຫຍັງບໍ?
ບັດນີ້ ມັນຢູ່ນີ້ບັດນີ້.
ໂອ້ ເປັນນຳເສັ້ນນຳເອັນ.
ແບບຄືເສັ້ນເຮົາບີບຫາກໍຍາກ ອັນນັ້ນເຈັບໝ່ອງນີ້. ບີບຖືກໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ.
ໃຫ້ນາງໂອບີບ ບີບບັກແງງລົງໄປ ມຶງຈະຂ້າກູບໍ່ໂອວະ. ນີ້ໃຫ້ກູຕາຍບໍ່ວະ? ບີບດີໆ ຄ່ອຍໆບີບວ່ະ.
ບີບໃຫ້ກໍວ່າບີບຊິຕາຍເນາະ ສົມໂມ. ໂອ້ຍ ແມ່ຍ່ານີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ບີບແລ້ວແມ່ນວັນແລ່ນໜີເນາະ ແມ່ນວັນນີ້ ເຮັດແນວໃດກໍບໍ່ດີ.
ແລ່ນໜີ ກູຕາຍ
ຂະນ້ອຍຈົນບໍ່ບີບ
ບີບໃຫ້ດີກໍບໍ່ວ່າ ບີບໃຫ້ຕາຍ. ໂອ້ຍ
ກູຕາຍແລ້ວກູຈະຈອງແຂ່ງໃຫ້ສຸນັກເຈັບກວ່າກູອີກ.
<laughs> ໂອ້ ຊິວ່າໄດ໋ ໄປແລ້ວກໍໄປດີເດ້ເນາະ ສົມໂມ ຊິມາຈອງເວນຈອງກຳໃຫ້ລູກຫຼານບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຈອງແຂ່ງລອງເບິ່ງເຈັບຄືຍ່າບໍ່ ນະ.
ໂອ້ ບໍ່ເວົ້າເດ້ແບບນັ້ນ ລູກຫຼານຊິຄະນິງເດ້ເນາະ ເວົ້າວ່າບໍ່ຢູ່ຊິມາຈອງເວນຈອງກຳ ເພາະວ່າ ໂອ້ ຄະນິງເດ້ເນາະ ສົມໂມ. ໄປກໍໄປດີແຫຼະ ຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າພຸ້ນແຫຼະ ບ່ອນລ່ຳບ່ອນລວຍພຸ້ນແຫຼະ ຊິມາຈອງເວນຈອງກຳລູກຫຼານບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເນາະ ແມ່ຍ່າມາຈົບແລ້ວເວົ້ານີ້. ເອົາ ເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມື້ນີ້ກະແວະວຽນມາ ແລ້ວກະຖາມເລື່ອງນ້ອງສົມໂອເນາະ ແຂ້ວເພິ່ນກະຊິເປັນແມງແຮງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າມີແຕ່ຂ້າງນອກເນາະ ເນື້ອແຂ້ວ ແລ້ວກະຂ້າງໃນກະເປັນຊີ້ນເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນພໍຈຶ່ງເຈັບຈຶ່ງປວດຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າແຂ້ວນີ້ເຈັບລະດັບໜຶ່ງເນາະ ຂອງຄົນ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແລະ ບັດນີ້ທາງແພດທາງໝໍນີ້ເພິ່ນແນະນຳວ່າເປັນມື້ວັນເສົາເນາະ ແລະກະໄດ້ຖອນແຂ້ວສອງເຫຼັ້ມ ເຫຼັ້ມລະ 250,000 ກີບວ່າຊັ້ນເນາະ ສອງເຫຼັ້ມກໍ 500,000 ເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຈຸດເປົ້າໝາຍເປັນທາງບ່າວເທ່ເພິ່ນຊິຊ່ອຍນ້ອງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ທຸກຄົນເລີຍ. ວ່າທາງສາວນວນກໍຟັງເບິ່ງເລື້ອຍໆເນາະ ອາການ ຖ້າວ່າມີທາງບ່າວເທ່ ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຊ່ອຍເນາະ ກະທາງສາວນວນກໍດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າທາງສາວນວນກໍມາຖາມເພິ່ນ ຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ມີເງິນຫັ້ນລະ ໄປຖອນແຂ້ວຖອນຫຍັງເນາະ ກໍເປັນທາງແມ່ໃຈດີເພິ່ນເນາະ ກໍມີເງິນແລ້ວ ຢູ່ນຳສາວນວນນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ກະຄືທາງເອື້ອຍເນາະ ໃຈດີຢູ່ສະວິດເນາະ ທາງເອື້ອຍເຢັນ ເພິ່ນກະມີນ້ຳມົກນ້ຳໃຈ ເອົາເງິນໃຫ້ຄົນລະແສນ ພໍໄດ້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ ແລ້ວກະເປັນຊີ້ນໝູເນາະ 2 ໂລ. ທາງສາວນວນກໍເລີຍຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ເພິ່ນໜຶ່ງກ່ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນໄປທາງເອື້ອຍເດີ ທີ່ໃຫ້ນ້ອງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ກໍຂໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ຂໍໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຂງແຮງເດີເອື້ອຍເດີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ສາທຸເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກຜິດພາດກັນໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ປ້າດົງເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າຄືເດີມຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມໃຫ້ທາງສາວນວນແດ່ເດີ ພໍມີກຳລັງໃຈສູ້ຕໍ່ ແລະກໍທຳຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ໄປແລ້ວເນາະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.